สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งกับ Nink Makeup Precious นะคะ วันนี้นิงจะมารีวิวอะไรอยู่ในกระเป๋า pinkienink บ้างนี่ นิ้งจะมารีวิวให้ดูกันนะคะว่า <coughs> กระเป๋าใบแค่เนี้ยนิ้งพกอะไรในชีวิตประจำวันของนิ้งบ้าง เวลาแบบไปข้างนอกไปอะไรยังไงนะคะ นิ้งตอนนี้นิ้งใช้กระเป๋าของโรล่าอยู่นะคะ ที่นิ้งชอบคือมันมีลักษณะพิเศษคือ ด้านหนึ่งใส่แปรง ชอบมาก เพราะว่าเวลาเราพกไปข้างนอกนิ้งจะได้ไม่ต้องพกเซตแปรงที่มีอยู่อันใหญ่ๆยาวๆนะคะ แบบอันนี้มันก็ค่อนข้างที่จะครบนิดนึง เพราะว่าในเวลาเราไปเติมข้างนอกนี่เราไม่น่าจะต้องใช้อะไรเยอะแยะเนาะ ก็มีแปรงปัดแก้ม แปรงอายแชโดว์แบบนี้นะคะ แล้วก็มี <coughs> แปรงทาลิปสติกที่นิ้งเอาไว้ทาลิปสติกนะคะ อันนี้เห็นได้เลยว่าใช้ทุกวันอย่างชัดเจน แล้วก็แปรงเขียนคิ้วนี่ นิ้งค่อนข้างชอบนะ เพราะว่ามันพกแล้วดูเป็นสัดส่วนแล้วก็ไม่เลอะด้วยเวลาแบบรวมกับเครื่องสำอางจริงๆนะคะ ส่วนด้านในนี้จริงๆช่องมันไม่ใหญ่เลยนะ แต่มันจุได้ขนาดนี้เลยทีเดียว นี่เห็นว่ามีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวนิ้งจะหยิบออกมาทีละอย่างนะคะ เดี๋ยวนิ้งจะหยิบสิ่งที่นิ้งหยิบได้ก่อนละกันเนาะ อันแรกเป็น <coughs> NYX นะคะ เป็นดินสอเขียนคิ้วนะคะ คือตกแต่งคิ้วที่นิ้งชอบของเล่นใหม่นิ้งเองก็คือ ด้านหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ก็คือเอาไว้เขียนคิ้วเลย ก็ได้หรือว่าไปตกแต่งก็ได้ คือนิ้งชอบตรงที่ว่ามันเขียนไปเนี่ยมันเหมือนเคลือบเงาไปในตัว เพราะว่ามันจะแบบเหมือนเป็นเส้นแล้วก็แบบเงาเงาอะค่ะ คิ้วมันจะเป็นเส้นแบบเงาเงาแล้วก็เรียงตัวได้ง่ายนะคะ สีมันก็จะประมาณ น้ำตาลเข้มๆไม่ไหม้นะคะ แบบนี้ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะเป็นแบบสีชมพูหรือว่าเป็นสำหรับทำไฮไลท์อย่างนี้นะคะ ก็คือเอาไว้เขียนใต้คิ้วแบบนี้นี่อย่างนี้หรือไว้เขียนเกลี่ยบนคิ้วก็ได้ แล้วก็เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยเพื่อให้สร้าง shape ให้กับคิ้วตัวเองให้มันดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ สีมันจะแบบนี้เลยเขียนง่ายมาก คือปื้ดไปทีเดียวนะคะ สีจะออกชมพูขาวๆนมๆนะคะ สวยมาก แล้วก็ใช้เหลาเอาใช้สิ่งต่อมาที่หยิบได้ก็คือ ที่นิ้งพกนะ เป็น NARS ไฮไลท์นิ้งเอาไว้สำหรับเติมระหว่างวันนะคะ สีนี่สีแบบไฮไลท์เลยนะคะ เป็นสี Mid Liberty นะคะ ชอบเหมือนกันก็แต่ว่าอย่างที่เคยบอกก็คืออาจจะชอบไม่เท่าของ Sephora นะคะ แต่ว่ามันก็พกสะดวกแล้วก็คอยเอาไว้เติมเอา เพราะว่าระหว่างวันมันจะจางบ้างนะคะ ต่อมาเป็นของเล่นใหม่อีกแล้ว เป็นของยี่ห้อแบรนด์ Illamasqua นะคะ เป็นแบรนด์จากอเมริกา แต่ว่าสำเนียงมาจากอังกฤษเนาะ เป็นสีรูส สีนี้ชอบมาก ชอบก็คือมัน เนี่ย มันเป็นสีนี้เลย ก็คือ warm ไปก่อน แล้วก็ค่อยทาแป้งอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็แบบติดทนมาก แล้วเราก็ค่อยใช้ blush on ที่เราใช้อยู่ มันทำให้แบบนิ้งไม่ต้องคอยเติมระหว่างวันมากมาย แต่ก็พกไว้เผื่อสีนี้เนาะ แล้วแบบมันค่อยๆเกลี่ยได้อะค่ะ แบบเกลี่ยแบบเบนว่าเราต้องการที่จะให้อ่อนหรือจะให้เข้ม แล้วแต่น้ำหนักมือของเรา แล้วแต่ว่าเราจะเบนให้เขาเป็นในทางไหนนะคะ แล้วก็สิ่งต่อมาที่พกนะคะ มีแต่เมคอัพนะคะ บำรุงนี้ไม่ได้พกติดตัว Naked Basic อันนี้เอาไว้พกติดไว้เผื่อว่าเราจะต้องการเติมหรือว่าต้องการที่จะแต่งอะไรเพิ่มเติมอะไรยังไงบ้างนะคะ ก็พกไว้ สีมันก็จะเป็นอารมณ์นี้ก็คือเป็นอารมณ์แบบน้ำตาลเฉดน้ำตาลนะคะ เอาไว้เติมได้ระหว่างวันนะคะ หรือว่าถ้าเราต้องการที่จะเดินทางอ่ะ จริงๆเท่านี้ก็เกือบจะครบแล้ว อาจจะแบบต้องใส่พวก liner เข้าไปหรืออะไรเข้าไปก็แล้วแต่เรานะคะ ต่อมาเป็นที่เขียนคิ้วจากอนาตาเซีย พอดีว่านิ้งได้ไปกันคิ้วมานิ้งก็เลยเอามาลองเล่นดูนะคะ สีของนิ้งจะเป็นสีที่ค่อนข้างเข้มนิดนึงนี่เอาไว้เขาบอกว่าให้ใช้แบบคู่กันใช่ไหมคะ แล้วก็ใช้ไปนิ้งก็ใช้ไปบ้างแล้วนิดหน่อย แล้วแต่ก็คือแต่ว่านิ้งจะชอบตอนนี้ก็ฝึกใช้แบบที่เป็นดินสอบ้างอะไรบ้าง เพราะว่ามันเริ่มเป็นเส้นแล้ว แล้วก็ดูที่สีผมของเราว่าเราอยากจะได้เข้มมากน้อยแค่ไหน ก็ลองเล่นๆกันไปดู ก็เลยเอาไว้เผื่อไว้ สิ่งต่อมานะคะที่เหลืออยู่ทั้งหมดนี้เป็นลิปสติก เห็นเปล่า จริงๆนี้ไม่ได้ยึดติดกับแบรนด์มากมายนะ แต่ว่าชอบสีไหนก็จะซื้อสีนั้น ก็คือเราถูกใจสีเนี้ย เราก็จะใช้ของอันเนี้ยแหละอะไรอย่างนี้ สีโปรดของนิ้งนะคะ เริ่มที่แม็กก่อน สองสีนี้ สีแรกเป็น Fangertone นะคะ อันนี้แท่งที่เท่าไหร่แล้วจำไม่ได้ น่าจะประมาณ 3 หรือ 4 แล้วนะคะ แล้วก็มี spare ไว้อีก เพราะว่าชอบมาก ใช้เดี่ยวๆก็ได้ ใช้ผสมก็ได้ แล้วก็อันนี้จะเป็นโทนส้ม เป็นสี Ravishing นะคะ ก็คือเอาไว้ นิ้งว่ามันสีมันไม่จัดเกินไป นิ้งทาได้แล้วก็แบบอยู่ได้ทุกวันโอเคชอบนะคะ ต่อมาเป็นของยิปแซง เบอร์ 30 ค่ะ สีนี้จะออกสีน้ำพันช์เลย แต่ก็ชอบ ค่อนข้างจะชอบมัน นี่ แต่ว่าบางทีทาเดี่ยวๆอาจจะดูแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ หวานไปอะนิ้งก็จะเอามาผสมกับสีนูดบ้าง สีส้มบ้างแล้วแต่นะคะ ก็ใช้อยู่ ชอบค่ะ แล้วก็ต่อมาเป็นยิปแซงเช่นกัน แต่ว่ารุ่นนี้เป็นเบอร์ 23 นะคะ ค่อนข้างจะเยอะแล้วแพ็กเกจนิ้งพก แต่ก่อนด้วยความที่ว่ายังไม่มีกระเป๋าสำหรับใส่จัดเก็บเนี่ย มันทำให้นิ้งต้องใส่กระเป๋าใหญ่ไปเลยทำให้มันข่วน เสียดายมาก สีนี้เป็นสีส้ม สีนี้นิ้งทาเดียวๆได้ อันนี้เป็นเนื้อ matte นะคะ โอเค มันไม่หนักเกินไป แล้วก็สีสุดท้ายอยากนำเสนอมากเลย ของอิลามัสกานะคะ เป็นสีที่นิ้งทาอยู่นี่ ทาอยู่เลย คือชอบมันเป็นสีชมพูแบบ ชมพูนี้เลย มัน เวลาทาบนปากแล้วมันดูเป็นธรรมชาติมาก คือเวลาแบบ เฮ้ย แล้วมันติดดีมาก แล้วก็เป็นเนื้อ matte ที่ไม่ทำให้ปากแห้งจนเกินไป ไม่แห้งเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ห่วงมาก ก็เลยใช้ ตอนนี้เริ่มหันมาใช้พวกแปรงลิปสติกมากขึ้น เพราะว่า มันทำให้ ลดปริมาณการใช้ลิปสติกที่เราจะทาลงไปเลยเนอะปะ เวลาใช้แปรงเนี่ยมันจะทำให้เปลืองน้อยกว่า แล้วก็ได้สีที่แน่นกว่า ไม่จัดจนเกินไป อย่างเช่น สีที่แบบแรงๆ อย่างเช่นสีส้ม Ravishing ใช่ไหมคะ ถ้าเราใช้แปรงทาสีมันจะ drop ลงมานิดนึง แล้วก็จะได้สีที่แบบ ไม่ลอยไม่เวอร์จนเกินไปติดกับปากพอดีนะคะ นิ้งก็เลยอยากแนะนำนะคะ หมดแล้วนิ้งพกเท่านี้นะคะ ก็เอามาให้ดูกันว่านิ้งพกอะไรบ้างอะไรยังไงบ้าง เผื่อจะได้มีเพื่อนๆที่แบบ เฮ้ยเราหันมาใช้กระเป๋าบ้างดีกว่า เวลาแบบกองในกระเป๋าใหญ่แล้วมันแบบเยอะไปหมดอะไรอย่างเงี้ย นิ้งก็เลยแนะนำนะคะว่ามีสักใบหนึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นใบนี้ก็ได้ จะเป็นใบอื่นก็ได้ก็แล้วแต่เราสะดวกพกเนาะ นี่นะคะ วันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามชมนิ้งนะ บ๊ายบาย